สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ renovate ใหม่ใหญ่โตมาก แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันแรก ผมอยู่กับ
สวัสดีค่ะ Dao Thunvarin ค่ะ
จะพาคุณดาวมาซนดีกว่า เคยบดกาแฟเองไหมครับ
มาใส่ ไม่เคยเลยอะเคยแต่บดอย่างอื่นเคยแต่บดอย่างอื่น
ไอ้บดอย่างอื่นบดอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ลองบดดูแล้วว่าแบบมันไม่ค่อยไปมันฝืดๆมันหนืดๆอะไรไงไม่รู้ว่าเออ
อ๋อมันเปิดๆนะ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปบดกันแบบให้ถึงระดับเอสเปรสโซ่เลยครับ
ได้ตามไปเลยค่ะงาน Thailand Coffee Fest สองพันยี่สิบสามเออ
เออ
ไป
เดินทางสะดวกครับขึ้นจาก เอ็ม อาร์ ที ปุ๊บมาเข้าฮอนี้เลยนี่สะดวกมากป่ะ
ไปตามมา อันนี้เรา regis
ใช่แล้ว
แล้ว
register แล้วเรียบร้อย
เปิดโลกงานกาแฟแบบอลังการมาก
เอ อ เพราะว่าอนาคตกำลังจะเปิดร้านใช่ป่ะ
ใช่คิดว่าจะเปิดร้านกาแฟ
เออที่ไหนที่ไหนบอกไว้ก่อนเลย
อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภ
โอู้ยดอกบัว
อุปกรณ์
นี่บูธนี้บูธนี้ นี่
ทัมมอ
ใช่
TIMEMORE Thailand
ที่ TIMEMORE เนี่ยเขาจะมีแบบ station ให้เล่นอุปกรณ์ให้ทดลองแล้วก็ให้ชงกาแฟดื่มเองหรือจะชงเสิร์ฟให้คนที่มาร่วมงานก็ได้นะ
ได้เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ให้ชงแล้วก็เสิร์ฟ
ให้ดาวลองชง
เอ
กาแฟในชีวิต
อ จัดไป <laughs> เมื่อกี้ได้ยินอะไรนะเอาไปไหว้เจ้าที่
เอาไปไว้เจ้าที่
<laughs> จัดไปครับ อ่า เฮ้ยวันนี้คนเยอะมากนี่ไง Live Station นะครับคือตรงนี้นี่เองอยู่หน้าบูธ TIMEMORE นี่แหละ นี่นะครับที่บูธ TIMEMORE อุปกรณ์เยอะมาก ครบเซตอ่ะนี่เอาละเริ่มละเริ่มละ
เริ่มพอละ
<laughs>
อันนี้น่ารักอ่ะ
ชอบแล้วสิ
ชอบมันดูแบบ มีอะไรให้เล่นเยอะอ่ะแล้วแบบดูอุปกรณ์เขาแบบว่าน่ารักกระจุกกระจิกแล้วแบบ ดูวัตถุดิบก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสวยสวย
ขอลองหน่อย อันนี้คือเลนส์ กล้อง
S S เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> มันคือที่บด
แล้วมันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
เออ มันคือตัวปรับหมุนปรับเบอร์บด
อ๋อความละเอียดใช่ไหม
กาแฟมันเออใช่อันนี้คือมือผู้หญิงนะ
วัสดุอุปกรณ์เขาดูแบบ แน่นหนาแล้วมันน้ำหนักมันแบบโอเคนะนี่ขนาดเป็นคนที่แบบไม่ชงกาแฟนะอันนี้รู้เลยว่าแบบอันนี้ของดี
เออ <laughs> ใช่ราคาดีด้วย
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
สี่พันกว่าบาท
สี่พันกว่าบาทหรอมีโปรในงานไหม
ใช่ ในงานนี้เท่านั้นมีแค่สิบแปดตัวมั้ง
หรอ
น่าจะออกไปบ้างแล้วล่ะ
วิมีสิบแปดตัววันนี้เรามางานวันแรกเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่แล้วกำลังลังเลใจรีบมาเลยนะคะคนชงกาแฟไม่เป็นยังชอบเลยตัวนี้ดูดู
เออ เออ นี่ไงก่อนจะชงกาแฟเราก็ต้องมีตัวกาแฟก่อน
อ่ะฮะ
นี่เป็นดอยผักกูดเนาะแม่ฮ่องสอนกาแฟไทยด้วย
ดอยผักกูด
เอาไว้ให้ลองเป็นคั่วอ่อนนะครับ
ในคอดมหน่อย
เออเป็นไง
โอ้สดชื่นแค่ดมก็แบบสดชื่นแล้ว
มันมันแทได้คือแทคือกด
ยังไงอ่ะ ก็ให้มันเป็นศูนย์เนาะ
ศูนย์ก่อนนะแล้วเราก็ตักกาแฟลงไปเออ
อ๋ อ เอาเท่าไหร่คะ
เอายี่สิบกรัมยี่สิบกรัม
ยี่สิบอุ้ยมือสั่นอะ โอ๊ยหกหมดแล้ว คนไม่เคย ใส่กาแฟลงไป
โอ้ใส่กาแฟ มันปรับได้นะเฮ้ยปกติ
ไหนไหนปรับตรงไหน
ปกติเนี่ย มันต้องปรับด้านล่างใช่ไหมอันนี้ปรับด้านบนแล้วนะดูนี่ อ่า
แล้วเราจะเอาความละเอียดเท่าไหร่อ่ะ
นี่ความละเอียดก็ดูตรงนี้เลย คนมือใหม่เนี่ยก็ทำได้ เพราะว่าเขาบอกเลยว่า pour over ก็คือแบบ drip pour over
อือหือ
ห้าถึงแปด
อือหือ
แล้วก็มีเลขห้าถึงแปดตรงนี้นะ สีแดงๆ จุดคือตรงนี้ mark ห้าถึงแปดแล้วก็หมุนไป
อ่าฮะ หมุนไปที่ห้าถึงแปด
อ่า
ฝา
ปกติบดถนัดบดแต่อย่างอื่นบดกาแฟบ้าง <laughs>
จะได้กินดีไหมเนี่ย
จับจับกระชับมือให้ให้จับอยู่ด้านบนหน่อย
อันนี้นะ อ๋อเขามีตัวนี้ที่แบบกันลื่นให้ด้วย
ใช่เออมันกระชับมือ
ต้องหมุนยังไง หมุนเร็ว หมุนช้า
หมุนสม่ำเสมอ
หมุนไปเรื่อยๆ หมุนอย่าหยุด อย่างกับปั่นจักรยาน อืมหอมกว่าเมื่อกี้อีก พอคั่วมาแล้วอุ้ย
โอ้ย
หอมมาก เฉพาะในงานนะคะ มีแค่สิบแปดตัวเท่านั้น
อ่า
ใครที่ดูอยู่แล้วสนใจรีบมาเลย เพราะว่าหมดแล้วหมดเลย ต้องทำยังไงถึงจะรู้ว่ามันโอเคแล้ว
ให้มันอุ่นๆขึ้นมาร้อนขึ้นมาเลย
มันอุ่น
อ่า เฮ้ยเราต้องเอาน้ำออกให้หมดนะ
ๆน้ำออก
เพราะว่าถ้ามันค้างอยู่เวลาเราดริปเทลงไปมันมีน้ำอยู่มันทำให้กาแฟจาง
อ๋อมันก็จะจางลงไปอีก เพราะฉะนั้นต้องเอาน้ำออกอ๋อ
ใช่เราก็เอาน้ำออกให้หมด
นี่คือเคล็ดลับเทคนิคเยอะแยะมากมาย
นี่ ใช่ ค่อยๆใส่ค่อยๆเทให้มันตรงกลางตรงกลางไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุน
อ่ะฮะรอรอรอ ยังไง เอาพวดเลยเหรอ หรือไง อย่างนี้เหรอ
เออใส่ไปนั่นแหละนั่นแหละอ่าใช่
โอเค โอเค เหมือนชงชาญี่ปุ่น
ใช่แล้วตอนนี้เก้าสิบสามองศา
something like that เก้าสิบสาม
เทลงไปบนภูเขา
เอา เอาตรงกลางก่อน
ใช่บางคนบางคนเขาจะใช้อันเนี้ย แบบนำนำทางนะ
อ่ะฮะ
ปึ๊บจุ่มตรงกลางลงไปปุ๊บ
จะกินได้ไหมเนี่ย
อ่า
ฮะเหรอ อ๋อ ต้องมีเทคนิคเหรอ
ใช่
อ่ะ
เบาๆเบา
เอาเบาเหรอ เอาเบาอีกเหรอ อ่ะอ่ะ
ๆหมุนหมุน
หมุนยังไงหมุนยังไง
ช่วยจับสองมือก็ได้ หมุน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  เออ
อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
โอเคผมไม่ทั่วผมไม่ทั่วโอเคพอแล้วพอแล้วอ่า
อ๋อ อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ ดีจัง เครื่องมีเครื่องจับเวลาด้วย
เอาเมื่อกี้ห้าสิบแล้วโอเค
อ่ะแล้วทำไง
อาเทลงไปอีก
อืมอืมอ่ะฮะ
ตรงนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่บางคนก็จับตรงนี้
อ่ะฮะ
นี่ นี่น้ำน้ำที่สองโอเค
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
บางคนก็จับตรงเนี้ยอ่า จากตรงกลางวนออกนอกเป็นก้นหอยอ่ะ
อืม
ให้ทั่วอย่างเงี้ย
เอาหอยอะไรอ่ะ
โอ้หอยหอยอะไรดี
<chuckles> หอยแมงภู่
อ่าเนี่ย
อ่ะ
พอยุบไปปุ๊บใกล้หมดปุ๊บเราก็เทไปอีกน้ำสาม
เอาอีกวนๆเหรอ อุ้ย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 
เส้นเล็กๆเส้นเล็ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เส้นเล็ก
ฉันมืออะ
รอชิมได้นะครับ
พี่คะ
อ่า
กินได้ก็กินนะคะ กินไม่ได้ก็เททิ้งไปค่ะ
เออดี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 อย่างงี้ดีดีเอาวน
อ่าละเอียดอ่อนอ่าโอ้ยมันพิถีพิถันเนาะ
วน เฮ้ย เลี่ยงเลี่ยงการโดนขอบเพราะเวลาเวลาโดนขอบเนี่ยน้ำมันจะออกข้างนอกไม่สกัดกาแฟ
เอาไม่เอาโดนคอ อ๋อโอเคมันจะไปโดนแต่กระดาษใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
อ๋อ อุ้ยละเอียดอ่อนอ่ะ ฉันไม่รู้เลยมาก่อนเลยนะว่ากาแฟต้องละเอียดขนาดนี้ ฉันคิดว่าเทเทลงไปเหอะเดี๋ยวมันก็ได้เอง
อ้าว โอเค อ่ะใกล้ละใกล้ละ
อ่ะ โอ้ต้องใจเย็นด้วยว่ะ
เดี๋ยวเทอีกสองครั้งอีกสองครั้ง
ปกติฉันกดเปิดปุ่มเดียวจบได้กิน
อ่ะเทไปเลย อ่า
เออทุกคนคะเวลาไปกินกาแฟถ้ามันจะแพงก็ให้เขาไปเถอะค่ะเพราะมันลำบากค่ะคุณ
นี่ครั้งแรกนะไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลย
ไม่เคยค่ะเกิดมาในชีวิตครั้งแรกเลยค่ะคุณ
โอเคพออ่าได้ละ ตัวกาแฟมันยังหยาบไป
อ่ะ เอาอยากไปเหรอ
มันเลยแบบน้ำไหลเร็ว
อ๋อแล้วเราทำไงเปลี่ยนไอตัวคั่วเอสาม
เออ เดี๋ยวเราต้องปรับ ตัวเบอร์บดใหม่ก็อ่อนเมล็ดมันจะแข็งหน่อย
อืม
ก็จะสกัดยากกว่าพวกเข้มเฮ้ยสีสวยเราหาเหยื่อกัน
จะหาเหยื่อมาชิมกาแฟ เออเออหอมแบบหอมอ่อนๆนะไม่ได้ไม่ได้เข้มข้นมาก
หอม อืม อืมหอมหอม
ได้ไหมคะคุณครู
ก็ถ้าดริปดื่มเองก็ได้นะ
แล้วถ้าเราดริปแจก
ลองชิมของตัวเองก่อนแล้ว
อ่ะชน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 กาแฟ
Cheers
ดริปแก้วแรกในชีวิต
โหเป็นวาสนามากเลย
วาสนา
วาสนาผู้ใดเนาะเออ
วาสนาผู้ใดเนาะ
ดื่มง่ายเหมือนจิบเหมือนจิบชาเลย
ง่าย เพราะว่ากาแฟเขาดีหรือเปล่า
โอ้ยครั้งแรกก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
เอาผ่านอุ้ยมีอนาคตทางด้านนี้ค่ะคุณ
อืม ตอนนี้เราได้เหยื่อเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผู้ทดลองชิมผู้ทดลองชิม
เราได้เหยื่อ
เชิญครับได้เลยครับ
นี่ค่ะ
ตอนนี้เป็นดริป ดอยผักกูดอ่าบดดอยผักกูดข้ออ่อนครับผมอยู่
หาเหยื่ออยู่ค่ะลองชิมค่ะ
ดอยผักกูดดริปครั้งแรกในชีวิตเออ
มือไม้สั่นไปหมดแล้ว
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
อร่อยนะคะ
เออ
ขอบพระคุณค่ะหนูมีแววด้านนี้แล้วค่ะ
เฮ้ยผ่านผ่านผ่านเฮ้ยหอมหอมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ผ่านไปเลย
อร่อยค่ะ <chuckles>
เอ้ยติมติมน้องก่อนยัดยัดเงินไว้ยัดเงิน
ตอนท้ายมัน มันมีเหมือน over นิดหน่อย แต่ไม่ได้แย่
อ๋อ
อืมแต่ไม่ได้ดี
ก็เลย ว่า ไม่ใช่ ๆ มันเกิดขึ้นได้ค่ะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าครั้งต่อไปลดอุณหภูมิลงอาจจะรู้สึกว่ามันอร่อย
อ่า
มันอร่อยอยู่แล้ว แต่ถ้าเราลองปรับบวกหรือลบดู อย่างเงี้ย อาจจะได้เจอ texture หรือได้ flavor ที่มัน ที่มันแบบมากมายกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
การเพิ่มอุณหภูมิหรือลดอุณหภูมิมัน มัน มัน มันช่วย
สนามแล้ว
เป็น Aroma Taster ที่สี่
เออเรา เฮ้ยที่สี่ ด้วย
ฝากติดตามด้วยค่ะ Chanan World C H A N A N W O R L D ค่ะ
นี่ เอ้ ย
มีฝากร้านมีฝากร้าน
<laughs> ขายของหนึ่ง
อ่า
ชิมได้นะคะชิมได้นะคะ
ชิมกาแฟ
ชิมกาแฟได้นะคะ ช่วยชิมหน่อยค่ะหนูชงเองครั้งแรกค่ะ
อันนี้คั่วอะไรคะคั่วกลาง
คั่วคั่วอ่อนค่ะคั่วอ่อนค่ะ
ก็อ่อนครับผม
อันนี้ก็
อ่อนเหมือนกันค่ะ
อาจจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง
อ่าใช่
ค่ะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาแล้วเว้ย
โอ้โหได้
balance
มีแววทางนี้แล้ว
ได้
เดี๋ยวน้องเปิดร้านเลยไปไปแวะที่
แล้วรสเปรี้ยว
เดี๋ยว
ร้านเลยนะคะ
เสร็จงานหนูเปิดร้านเลย
ที่ไหนคะ โอเคตามไปเลย อยู่ตรงไหนส่งพิกัดมา
อยู่ หนองบัวลำพูค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยไม่ธรรมดานะเราเนี่ย
ชิมกาแฟได้นะคะ
โอ้โหนี่รับบทเอ็ม
วันนี้
ซี ท่านหนึ่งอีกแล้ว
ทำมอนะคะ ชงโดยบาริสต้าที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้นะ
<laughs> ได้นะ
ได้อยู่นะ
ทำบาร์ไว้ที่บ้านแล้วก็แบบ
ใช่ไหม
มีโซน slow bar
เออ
เอาไว้ drip
หรือไม่ก็เดี๋ยวจะไปกางเต็นท์แล้วก็ไปดริปกาแฟอยู่ริมหาด
อืม ใช่ อุ้ยนี่เฮ้ย
อุ้ยมีขอเบิ้ล
เอ้ย มีขอเบิร์นอร่อย อร่อย
ขอเบิ้ลเปล่าเมื่อกี้ให้น้อย
สัมภาษณ์นิดนึง
อร่อยไหมคะอร่อยไหม
เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
คะ ช่วย
ก็
ติชมนิดนึงค่ะ พอดีหนูคั่วเออหนูไม่ใช่หนูหนูชงเองค่ะ
ครั้งแรก ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
อา มีความเปรี้ยวเหมือนชานะคะ แล้วก็ ไม่ติดขม อา ค่อนข้างที่จะกลืนแล้วแบบลื่นคอนะคะ
อ่า ดื่มแล้วสดชื่นไหมคะ
อาไม่ ใช่ค่ะอา
อ่า มีแววทางนี้
เปรี้ยวค่ะได้มีแววค่ะ
อุ้ยได้กำลังใจ
มีแวว
มีกำลังใจขึ้นเยอะ
อาอาชีพเสริมได้เลยค่ะ
อาชีพเสริมอาชีพหลักเลยก็ได้ค่ะ
ได้นะเนี่ย
เดี๋ยวไล่ lekaround ออกค่ะ
เออ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ
เป็นไงคะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ หนูไปทำอย่างอื่น
สว่างค่ะ
อ่าสว่างสว่าง
หรือว่า หนูหนูไปทำอาชีพอื่นเถอะลูก
สว่างค่ะ
ขายของให้ TIMEMORE นะครับ โอ้โห พามาเที่ยว พามาเล่นกลายเป็นมาขายของให้เขา
แล้วก็วันนี้เราพามาเดินที่ TIMEMORE Thailand นะ แล้วก็มาถามหาส่วนลดได้บอกว่าดูมาจากคุณดาวนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีของส่วนลดส่วนแถมให้ <laughs> ถ้าไม่มีก็ตัวใครตัวมันนะคะ ยังไงก็ฝาก TIMEMORE Thailand ด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายดริปกาแฟนะคะ มองหาอุปกรณ์ต่างๆ ก็แวะมาได้อยู่ที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ เรามีหม้อน้อยมาฝากค่ะ นี่เป็นที่เก็บ
อ่า
กาแฟค่ะ คุณจะเปิดไม่ออกค่ะ
เฮ้ยเปิดไม่ออกอ่ะ
ใช่ เพราะว่าดิฉัน
ต้องทำไงถ้าเปิดเปิดทำไง
ถ้าจะเปิดเอาจุกนี้ออกค่ะ
อ๋อ
ฟืบ
ต้องเอาจุกออก
อากาศอากาศก็จะเข้าไปใช่ป่ะ
อ่า อากาศเข้าไปแล้วมันก็เปิดได้โอ
อ่ะ เปิดได้ อ่ะให้ดูให้ดูเมล็ดกาแฟอยู่ข้างใน
้ยเจ๋ง เฮ้ย ดูดอากาศออกหมดเลยเป็นสูญญากาศเลยอ่ะ
อ่ะเก็บได้ เก็บความชื้น
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
อ่ะ เก็บเอาความชื้นออก
ราคาเท่าไหร่ครับเอ็ม ซี
เออสามอันนะคะ
เล็กกลางใหญ่
สามพันลดเหลือ
สอ จากสามพันลดเหลือสองพันบาท
สองพันบาท
มีตัวแอร์ปั๊มให้ตัวหนึ่ง
ใช่ air pump ก็คือตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้เอาไว้ดูดสามพันไม่ขายเราขาย สองพัน บาท เฉพาะที่บูธ TIMEMORE Thailand นะคะ แวะมาชมมาดมมาดูก่อนได้ค่ะ
ยกให้เลยครับ นักขายยอดเยี่ยม
ยกให้ใครใครก็ไม่เอา
นักขายยอดเยี่ยมมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบูธเซ็นทรัลทำครับมีข้าวอร่อยอร่อย
อ๋อเซ็นทรัลไทม์ เซ็นทรัลไทม์มี
ที่บูธชุดเตรียมกาแฟของมือใหม่ไปจนถึงมืออาชีพของดีมีคุณภาพแน่นอน
นี่โอ้ขายเก่งด้วย สุดยอด ใครมาก็มาลองทำนะ แต่ถ้าใครเดินมาเนี่ยก็มาลองชิมได้นะครับ อ่ะ นี่ฮะ Live Station ของ TIMEMORE นี่คือจะมาเล่นอะไรก็ได้จริงๆนะ นี่ก็คือผมยก Alarm เลยครับ เอามาลองเลย ลองกับเครื่องตัวนี้ Culture ศูนย์เจ็ดแปด เอส บดเอสเปรสโซ่ได้นะครับ ลองตัวใหญ่เลยดีกว่า ลองทั้งที ใช่ไหมครับโตโต้ ใช่ครับ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ หอมครีม่าสวยงาม โอ้โห เนียนอ่ะ เออ อันนี้มันปรับรอบได้ มาดูข้างหลังสิ นี่มันปรับรอบได้ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย รอบอ่าเมื่อกี้ TIMEMORE เขาแนะนำนะ เสียงมันไม่ดังมากนะ เฮ้ยโอเคเลยอ่ะ ความแบบ ความเสถียรของเสียงมอเตอร์ เออแจ๋ว ใครอยากลองนะ ขนอุปกรณ์มาเองได้นะครับ มาลอง test ทุกตัวที่โชว์อยู่ทั้งบดมือบดไฟฟ้า กาต้มน้ำเซิร์ฟเวอร์ อะไรทุกอย่างลองได้หมด นี่อยากสนุกแบบนี้อยากมาเล่นมาชงเองแบบนี้นะครับ มาได้ที่บูธ TIMEMORE นะ เดินเข้าประตูมาแป๊บเดียวอยู่ฮอห้าถ้าหมายเลขตัวอักษรก็ตัว C แน่นเลย <laughs> เนี่ยต้องหาเบอร์บดใหม่ อืม เห็นไหมคั่วอ่อนก็บดได้ แจ๋ว นั่นเลยเนาะอ่อนอ่อนค่อนแบบไปทางกลางแล้วน้ำมันออกเลยอะ่ะนี่มันยังได้อีกนะดูดิ นี่เอสเปรสโซ่นะ เบอร์หนึ่งยังแน่นอ่ะคั่วอ่อนแสดงว่าถ้าอ่อนกว่านี้ก็ยังได้อยู่เนาะแจ๋วแจ๋ว
เราบอกว่าหวานเจี๊ยบ ถ้า dilute เพิ่มนิดหน่อยอาจจะโอเค กินได้ง่ายเลย
เบอร์หนึ่งอ่ะก็ถอยได้อีกอ่ะน่าจะมาที่สองอ่ะสองก็ได้อยู่
ยวบเลย
อ๋อ
เทลงไปปุ๊บยวบเลย
ใช่เออได้ติ๊กเกอร์กลับแล้วอ่าขอบคุณมากครับตากล้องผมนี่นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศของ Live Station ตรงนี้ของ TIMEMORE นะครับมีทุกวันตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มนะครับมีจนถึงวันที่ สิบเจ็ด นี้นะฮะวันอาทิตย์มากันได้เลยนะครับ
ซื้อของอยากได้นะครับ มาซื้อแล้วก็หยิบไปเลยครับ
จัดไปนอกจากกิจกรรมให้มาทำเองแล้วนะยังมีชิมกาแฟกับคุณเจนฟิก้าแอนโคนะครับแล้วก็มีป้าพิมพ์มาวันที่สิบหกนะครับบ่ายโมงป้าพิมพ์นะ Mother Daughter แล้วก็มีน้องพิมพ์แชมป์ Thailand Brewer League คนแรกสนามจันทบุรีนี่แล้วก็ที่บูธนะครับอุปกรณ์ยังครบครันเหมือนเดิมนะฮะเซิร์ฟเวอร์ dripper นะครับนี่ cold brew อ่า French press นะครับนี่อ๋อเฉพาะเฟืองนะถ้ารุ่นนี้ ศูนย์เจ็ดแปด เนี่ยมีของเลยแต่ถ้า ศูนย์จุดแปด เอส ศูนย์หกสี่ เอส อะไรพวกนี้ต้อง pre-order อืมนี่นะครับพามาส่องราคานะครับตัว X Lite ที่ผมใช้อยู่นี่ ห้าพันสี่ร้อย นะครับถ้าเป็นตัว Chestnut X ตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย สีซาฟารีนะแต่ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยที่เปิดตัวในงานนี้จะเป็นตัว เอส สาม เอส สาม เนี่ยจากราคา ห้าพันสองร้อย เหลือ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ปรับหมุนเท่ๆด้านนอกแบบนี้เลยที่ ซี ทู เอส นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะ กลับมาแล้วนะ ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท นี่ราคาพิเศษเลย ถ้า ซี สาม เอส หนึ่งพันแปดร้อย ซี สาม เอส Pro สองพัน นะครับ
สิบเอ็ดค่ะ
นี่มีรับสินค้าด้วยนะครับ นี่พิก้าเพียอยู่ด้านข้างด้านหลังนะ โดนไปแล้วนะครับ ห้าตัว
เรียบร้อยค่ะ ไปแล้วค่ะโดนไปแล้ว
งานใหญ่มากเลยทุกคน นี่มาเที่ยวกันนะ แล้วก็ถ้ามาหาผมก็อยู่ที่บูธนี้นะครับ ถ้ามองข้างบนก็จะอยู่ในสุดแล้วก็อยู่แถว B นะฮะ Passionate Roastery and Training นะครับ ตอนนี้ซื้อของจาก TIMEMORE นะครับ ก็จะมีการ์ดด้วย น่ารักมากนี่
ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง lekaround ค่ะ กดอะไรนะ สับตะไคร้สับตะไคร้กดอะไรอีก
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดกดแชร์นะคะ ที่ช่อง lekaround นะคะ ใครอยากรู้อยากดม อยากชม อยากชิมกาแฟอะไร คอมเมนต์ไว้ค่ะ เดี๋ยว lekaround จะพาไปชิมนะคะ แล้วก็ฝากเพจ Dao Thunvarin ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ